สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเที่ยววัดถ้ำผาเจาะ อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ดูสิครับ พอมาถึงวัดปุ๊บ พระอาทิตย์ทรงกลดปั๊บเลยนะครับ ผมนี่ได้แต่สาธุสาธุเลยนะครับผม เราจะเดินขึ้นกันนะครับ
จากจังใต้ละ
ขึ้นไปเทิงค่อยถ่ายก็ได้
ถึงแล้วครับ วิวด้านบนสวยมากๆ ครับ บอกเลย ใครผ่านไปผ่านมาแถวหนองบัวลำภูก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ วัดถ้ำผาเจาะอยู่อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เราจะมองเห็นวิว 360 องศาเลยนะครับผม ครับ หลังจากที่เราชมวิวจนจุใจแล้วนะครับ เราจะไหว้พระกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินลงกลับบ้านกันนะครับ ด้านบนจะประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่เห็นได้ชัดจากด้านล่างเลยนะครับ สาธุ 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 ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง สาธุเด้อ